สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวแกะกล่อง เพิ่งได้มาเลยนะคะ ก็เป็นการสั่งของในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ของ Amway ของก็สั่งตัวบำรุงรอบ ไม่ใช่บำรุงรอบดวงตา เป็นตัวรูทีนนะคะ ดูแลดวงตา ก็ซื้อสองนะคะ ก็จะได้ของแถมมา เขาก็จะมีแบบ อืม แพ็คมาอย่างดีนะคะ สินค้าที่เราสั่งไปนะคะอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Satinique นะคะ สำหรับดูแล repair เส้นผม ผมที่มีปัญหานะคะ เป็น oil serum นะคะ ใช้ดีมากตัวนี้นะคะ ชื่อ Hair Oil Serum นะคะ ของ Satinique นะคะ แล้วก็เป็นใช้สิทธิ์ Flash Sale นะคะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ three in one ชอบมากเลยนะคะ รสชาติดีมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์รูทีนนะคะ ช่วยดูแล อ่า ตาของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราใช้แบบตาเยอะมากเลยนะคะ สองชิ้นนี้นะคะ ใช้สิทธิ์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ลดเยอะมากนะคะ แล้วก็มีใบเสร็จมาให้ด้วยนะคะ ก็ได้รับส่วนลดหลายบาทเลยนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ บิลนี้ก็ได้สินค้ามาทั้งหมด อ่า สี่ชิ้นด้วยกันนะคะ อ่ะ อีกกล่องนึงนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ตอนที่เราไปซื้อเนี่ย ค้างจ่ายสินค้าที่เป็นสินค้าแถมน่ารักนะคะ อันนี้ส่งมาจากสาขาสุพรรณบุรีนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปที่ช็อปสุพรรณบุรีนะคะ ก็เลยไปซื้อที่นั่นนะคะ แต่เผอิญของของสมนาคุณหมดนะคะ เขาก็เลยจัดส่งให้ โอ้โห แพ็คแบบแน่นหนามาก คงแบบ คงกลัวฝนตกหรือเปล่านะคะ กล่องแพ็คของ Amway นะดีมากเลยนะคะ คือคุณภาพมากในการแพ็คงานของเขา อ่า เห็นไหม แกะกล่องนะคะ ได้มาแล้ว เปิดมาแล้วนะคะ นี่เลยของแถมเราเป็นของซื้อโปร เอ็ก เอส แล้วก็ได้มานะคะ อ๋อ อะไรเอ่ยนะคะ เป็นเหมือนแบบใช้เป็นเสื้อสำหรับทำแบบลงไปว่ายน้ำชูชีพได้ของ เอ็ก เอส เดี๋ยวแกะให้ดู ประมาณไหน อ่า มีสายมาด้วยนะคะ สองอัน แล้วก็อันนี้เป็นผ้ายาง แล้วก็ อ่า เป็นเหมือนนวมอะค่ะ เหมือนนวม เหมือนนวมนะคะ แล้วก็ เอ่อ โอ้ สวยดีอะนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกระเป๋านะคะ สะพายข้างๆได้ แล้วก็เหน็บซิปแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ มารีวิวแค่นี้นะคะ ชอบสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ลองไปหาซื้อได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือติดต่อกับคนที่ทำธุรกิจ Amway ก็ได้นะคะ ติดต่อเราก็ได้นะ